ร้านนานาถั่วทอดนะ ที่ สวายเรียงนะครับโคราชเปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะฮะ ลูกค้าแกก็มาเรื่อย ร้านอยู่ติดถนนเลยนะ อยู่ตรงตลาดสวายเรียงนะครับ ปากซอยสวายเรียง ขายดีจริงๆ ครับ วันหนึ่งนี่หมดแป้งหมดถั่วหมดอะไรไปกี่โลก็ไม่รู้เนี่ยหมดไป100 โลอะเสร็จแล้วขายดีมากนะครับ มีทั้งมาซื้ออยู่หน้าร้านแล้วก็ผ่านพวก food delivery ด้วยนะครับ เมื่อสักครู่ผมเห็นมีทาง Grab มี Shopee มานะครับ ดูแล้วน่ากินนะอันนี้คือเก็บทอดไว้ ออกมาพอออกมาจากกระป๋องก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้แล้วจะต้องไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อให้มันสุกเท่ากันทั่วกันนะพอเมื่อกี้มันอาจจะติดกระป๋องติดเหล็กอยู่ติด เขาเรียกว่าสแตนเลสดูนะฮะ ที่เก็บทำเป็นแม่พิมพ์มานี่ ร้านนี้ขายดีมากนะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยฮะนานาถั่วทอดนะถ้าใครแบบไม่สะดวกที่จะมาซื้อหน้าร้านนะมานี่เลย นะครับ นี่มาเลยจริงๆ นะครับ ร้านนานาถั่วทอดดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ราคา นะครับ
ตลาด100 ปีเลย
น่ากินนะเนี่ย ไอ้เต้าหู้นี่ แม่ กรอบนอกนุ่มในนะ อันนี้ก็คือกัน ถั่วทอดนี่กรอบนอกนุ่มในคือกัน <laughs> แล้วข้างหลังเนี่ยแกกำลังทอดอันนี้อยู่นะ เขาเรียกว่าอะไร ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอดนะครับปอเปี๊ยะก็ชุดละ50 บาท ครับ เอาละ ยังไงเดี๋ยวแวะมาอุดหนุนกันนะครับนี่มีแคบหมูทอดด้วยนะ <laughs> น้ำจิ้มนี่อร่อยแล้วแกปรุงตลอดปรุงใหม่ตลอดแกไม่มาใส่รวมกันนะแกจะแยกนะฮะเดี๋ยวดูสักชุดหนึ่ง นี่จะเป็นน้ำจิ้มแบบ คล้ายๆกับน้ำบ๊วยแต่มันผมก็เรียกไม่ถูกมันหวานเค็มๆ แล้วแกก็ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งนี่นะแล้วก็นี่ ถั่วนี่ อันนี้น้ำจิ้มสูตรเด็ดเลย นะครับปรุงใหม่ตลอดนะไม่ได้ผสมคนกันไว้นะ นี่มาลงใหม่แล้วนี่ถั่วเอ้ยไม่ถั่ว เต้าหู้ทอดนี่ ทำกันตลอดจริงๆไม่ได้หยุดเลย ยังไงก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับนานาถั่วทอดเปิดบริการ 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นครับ อยู่ที่ ปากซอยสวายเรียงนะครับโคราชครับผม